ทางสำนักงานอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือซิป้านะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่มีความสำคัญทางด้านของการส่งเสริมและพัฒนาทางด้านนวัตกรรม เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญนะครับที่จะช่วยขับเคลื่อนให้ผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจของไทย ล่าสุดเองนะครับกับการจัดงาน Software Expo Asia ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ การดังกล่าวนะครับจะมีโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยอย่างไรบ้างครับ วันนี้เราจะไปสอบถามรายละเอียดกับคุณฉัตรชัย คุณปิติลักษณ์นะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชน หรือซิป้าตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณฉัตรชัยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับคุณฉัตรชัยฮะสอบถามนิดนึงในงาน Software Expo Asia นะครับจะเป็นเวทีแล้วก็เป็นโอกาสของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ในการขยายเครือข่ายอุตสาหกรรมนะครับงานนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ประกอบการได้รับสิทธิประโยชน์ยังไงบ้างฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วนะครับ งานเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการของซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ เรามองว่าซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เรานำซอฟต์แวร์ไปใช้เนี่ยมันมีทั้งผู้ใช้และก็ผู้ขายซอฟต์แวร์นะครับ
ครับ
เราก็เน้นทางผู้ขายซอฟต์แวร์เนี่ยมาเยอะแล้วก็หลายปีแล้ว แต่พอมานั่งคิดดูดีๆนะครับ ถ้าซอฟต์แวร์เนี่ยปราศจากผู้ซื้อเนี่ยมันก็มันก็จะไม่สามารถที่จะทำธุรกิจตรงนั้นกันได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็เลย ลองคิดขึ้นมาแล้วก็จัดงานตรง Software Expo Asia ขึ้นมานะครับ ว่าผู้ซื้อซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเลือกสรรเลือกหาซอฟต์แวร์ได้หรือไม่อย่างน้อยนะครับ เข้ามาหาแรงบันดาลใจในการที่จะดูตัวอย่างว่ามีบริษัทห้างร้านเล็กใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเขาใช้ซอฟต์แวร์ยังไงกันบ้างนะครับ ตลอดจนมีงานสัมมนาว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมีประโยชน์กับธุรกิจที่ ทุกท่านกำลังดำเนินการอยู่ยังไงบ้างครับ
ครับ
นั้นในปีนี้นะครับในงาน Software Expo Asia เนี่ยเราจัดขึ้นภายใต้แนวคิดของ Digital Integration นะครับ เพราะว่า เราหลังๆเราจะได้ยินกันว่าคำว่า Digital Digital Economy หรือเศรษฐกิจดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เห็นแล้วก็ในการศึกษาของซิป้าเองเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าบริษัทหรือว่าธุรกิจที่นำซอฟต์แวร์หรือนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าไปใช้เนี่ยมีผลประกอบการที่ดีขึ้น
อืม
เนื่องมาจากการขายสินค้าได้มากขึ้น แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการโดยรวมโดยทั่วไปครับ
ครับอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้ามีคนเข้าไปร่วมงานแล้วคุณฉัตรชัยคาดว่างานนี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยพัฒนาศักยภาพให้กับผู้ประกอบการได้ยังไงบ้างฮะ
ครับผมอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับจากการศึกษาของเราเนี่ยเราศึกษากลุ่มธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์แต่ว่านำซอฟต์แวร์ไปใช้เนี่ยมันทำให้รายได้ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นสิบยี่สิบ
อืม
สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับ
เราก็หวังว่าถ้านอกจากกลุ่มธุรกิจที่เราไปศึกษาแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเข้าไปแล้วก็ได้ลองลอง ทดลองใช้ซอฟต์แวร์ทดลองเปิด ไอเดียนะครับแล้วก็นำไอเดียใหม่ๆเนี่ยเข้าไปใช้กับธุรกิจของเขาเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ ทาง เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยครับมี มี มีความเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะครับ
อืม
เพิ่มขึ้นด้วย นี่ไม่นับรวมผลิตผลิตภาพนะครับ หรือ productivity ที่มันเพิ่มขึ้นจากการใช้ซอฟต์แวร์อยู่แล้ว
อืม
แล้วในอีกมุมหนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ ถ้ามีผู้ซื้อเข้ามาปรารถนาที่จะซื้อซอฟต์แวร์เยอะอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าทางผู้ประกอบการซอฟต์แวร์เนี่ยก็คงก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยนะครับ เขาก็สามารถที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ของเขาให้มันดีขึ้นไปตามลำดับครับ
อืม อืมอย่างนี้งานนี้นอกจากในเรื่องของดิจิทัลที่พูดถึงกันแล้วจะมีการผสมผสานในเรื่องของนวัตกรรมเข้าไปด้วยไหมฮะ
ก็จะมีครับอย่างนวัตกรรมเนี่ย ผมเนื่องจากผมได้ดูแลในส่วนของที่เป็นสัมมนาด้วยนะครับได้เข้าไปเข้าไปช่วยตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับ
เราก็จะมีอย่างเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับทางโซเชียลมีเดีย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้โซเชียลเนี่ยมีมีอิทธิพลมากในในในประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
มีการค้าขายออนไลน์เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ประกอบการเองเนี่ยถ้าได้เข้าไปลองนั่งฟัง
ค่ะ
แล้วก็ลองลองเก็บความรู้หรือเก็บเกร็ดต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อปรับปรุงแล้วก็พัฒนาธุรกิจของตัวเองนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นเราเราก็อย่างถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็จะเจออย่างอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยสกุลชัย
ครับ
นะครับ ถ้าจะเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งก็คือคุณอริยะพนมยงค์
อืม ฮะ
ท่านเป็นเป็น
อืม
Country Manager ของ Google แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ ไลน์ นะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลทางด้านโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีวิทยากรต่างประเทศ อย่างเช่นเรากำลังขอวิทยากรจากจาก อเมซอน ดอท คอม นะครับ เรามีวิทยากรมาจาก Facebook
ครับ
ค่ะ
จาก Ensogo เนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้ ข้อมูลธุรกิจสำคัญสำคัญ เพื่อที่ผู้ประกอบการทางด้าน เอส เอ็ม อี เนี่ยนำไปปรับแล้วก็ใช้กับธุรกิจของตัวเองได้นะครับ
อืมอย่างนี้งานในครั้งนี้จัดที่ไหนวันไหนยังไงฮะ
เราจะจัดงานปกติเราก็จัดงานสามวันนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ
ครับ
สำหรับงานในครั้งนี้นะครับจัดที่ศูนย์สิริกิติ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ
อืม
โดยวันเปิดเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นวิทยากรที่มาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ส่วนวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง ก็จะผสมกันนะครับภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้าง ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย จะเป็นงานที่จะเป็นวันที่เริ่มผ่อนคลายแล้ว ไม่ไม่ได้มีธุรกิจ
อืม
เน้นๆล้วนๆเหมือนวันแรกๆนะครับ
ครับ
งานวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นการ การพูดคุยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการทั้ง ไอ ที ทั้งไม่ ไอ ที เนี่ยในในในรุ่นใหม่นะครับ ให้มีไอเดียต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณคุณชัดชัยมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ผู้ชมคะเอ่อนอกจากว่างานนี้จะมี สาม วันแล้วนะคะ ก็ถือว่าสำหรับผู้ที่สนใจโดยเฉพาะกับซอฟต์แวร์ก็ห้ามพลาดนะคะเดือนมกราคม
อืม ครับ